เราก็จะบอกกับคนได้ดีกว่า
ค่ะ แต่คนบอกว่าความเป็นซูเปอร์สตาร์ความเป็นอะไรเงี้ยมันต้องมีจิ้มมีอะไรอย่างเงี้ยพี่ป๊อกเออ
จิ้มค่ะ ไม่จิ้มเหรอ
จิ้ม
ค่ะ
ไม่พี่ป๊อกดูออกขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ เออ
เออพี่เออดูพี่ออกเหรอคะแต่ว่าให้ยังไงก็ตามคือด้วยการบำรุงอ่ะมันก็
ชี้มาดู
ค่ะ
ต้องสำคัญไม่ใช่ว่าการจิ้มมันเป็นวิธีลัดก็จริงแต่ว่าการดูแลร่างกายในทุกๆวันมันก็เป็นส่วนสำคัญ
จ้ะ เออ ค่ะค่ะ อ่า
อันนั้นคือจากอ่ะเรื่องริ้วรอย เรื่องรอยยับแต่ว่าด้วยผิวความชุ่มชื่นเนี่ยมันฉีดไม่ได้
อ่า ค่ะ อืม อ่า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 
มันต้องใช้การบำรุงที่มันแบบเติมเข้าไปทุกวันทุกวันมากกว่า
จริงๆพี่ป๊อกกดดันไหมกับคำว่าเราเป็นนักแสดงหน้าเด็กตลอดเวลา
เออ
กดดันสิ
อืมอืม
ไม่มีคนเอา
มองกลางมองกลาง
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย คือห้ามปล่อยตัวเองให้แก่นะ เดี๋ยวผิดเดี๋ยวผิดคอนเซ็ปต์
อืม
อ๋อเดี๋ยวคนจำไม่ได้เหรอ
เงี้ย อ๋อเดี๋ยวคนจะไม่ได้อ๋อไม่ได้
มันมีจริงไหมเวลาออกไปเราไม่แต่งหน้าคนบอกนี่ป๊อกหรือเปล่า
จะบอกว่าจะบอกว่าจริงๆในชีวิตประจำวันหรือแม้กระทั่งถ่ายรายการของตัวเองใน YouTube อะค่ะ ก็ไม่แต่ง
เออ
ก็คือปัดแก้มแล้วก็ทาปากนิดเดียว
อ่
เออเออ
นอกนั้นคือไม่รองพื้นไม่อะไรทั้งสิ้นอาจแต่กันแดดอยู่แล้ว
า
เออ
จะเป็นคนที่รู้สึกว่าอยากให้คนเคารพในความสวยแท้จริงของเรามากกว่า
อ่าอ่าอ่า
รู้สึกไงบ้างเวลาไปไหนแล้วคนบอกอุ้ยนางสวยเหมือนเดิมหน้าเหมือน
ดีใจขอบคุณมากแต้มบุญเรายังมีอยู่
เออ
แปลว่าเรายังทำทำบุญมาเยอะอยู่ว่ายังมีคนสามารถ
แส แสดงว่าไม่อยากลบตำนานอ่าหน้าเด็กเลย
คือถ้าเผื่อสามารถกลืนกินเซรั่ม
โอ้ หนูก็กินด้วยค่ะ
พี่ก็ พี่ก็จะกลืนนะคะให้มันแบบ
เออแต่มันก็มัน
แสดงว่าแสดงว่าพี่ป๊อกก็คือเมื่อกี้บอกว่าไม่อยากอะไรก็คือจะไม่มีการทำศัลยกรรมเลยถ้าในอนาคต
ไม่รับปาก ไม่ไม่กล้ารับปากจริงๆ
แต่เหมือนดู
เออ
ว่าจะไม่ทำ
แต่พูดพูด
เออ
แต่ว่า
เหมือนดูพอดไว้แล้ว
แต่ว่าคือตอนนี้ก็คือเราทำวิธีการธรรมชาติให้มันดีที่สุดก่อนดีกว่าพยายามพยายามด้วยตัวเองให้ถึงที่สุดก่อนแล้วถ้าเผื่อเมื่อไหร่ที่มันไม่ไหวแล้วอ่าเราจะทำ
ค่ะเออ เออ ค่ะค่ะเออ อ่า อ่าแสดงว่าพี่ป๊อกก็คือไม่หยุดสวยแน่นอน
จะไม่หยุดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าความมันเป็นความมั่นใจหนึ่งอย่างของเราด้วยนะ
จ้ะ เออ
ถ้าเราสวยแล้วเราออกจากบ้านเราก็จะรู้สึกว่า
อืม
เรามีความเคารพตัวเองมากขึ้น
ค่ะเออ
สามีก็จะรู้สึกดีกับเรา
เออ แต่ผู้หญิงหลายคนจะกลัวเรื่องการเอาหน้าสดออกจากบ้านอย่างเงี้ยพี่ป๊อกมีอะไรจะบอกกับเออ
ไม่กลัวค่ะให้คนยอมรับในความสดของเราค่ะ ถ้าเผื่อเราจะไม่สวย
เออ
เราก็เติมสิคะ
อ่า
ถ้าเราจะไม่สวยเราก็บำรุงเพิ่ม
ค่ะเออ
ให้ให้สวยในแบบฉบับของเรา ไม่ต้องสวยในแบบฉบับคนอื่นค่ะ การเคารพตัวเองมันทำให้คุณสวยที่สุด
ค่ะ เลิศเออแล้ว
ได้มงแล้วพี่ป๊อกตอนนี้
<laughs> เออพี่ตักพี่ตักก็มี
แล้วยังเวลา
feedback อะไรกับเรื่องหน้าเด็กเรื่องอะไรของเราไหมคะ
พี่ก็ เขามาเราก็รู้สึกว่าเขาก็ต้องอ่าอยากเห็นให้เรา
สวยตลอด
สวยๆไม่ไม่ถึงกับว่าสวยตลอดแต่หมายถึงว่าเป็นเราในสภาพที่ดีที่สุด
เออ อ่า
เท่าที่จะทำได้ละกันและสิ่งที่พี่ป๊อกทำได้ก็คือพี่ป๊อกก็เอาเซรั่มและกันแดดไปวางไว้ที่
เออ
<laughs> ไว้วางไว้หน้ากระจกพี่ตั๊ก
ค่ะ
ให้เขาใช้ด้วย
อ๋อจะได้ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันค่ะเจอสิ่งดีก็ต้องบอกสามีด้วยค่ะ
อ่า อ่า
รูทีนเช้าเย็นเราหลายขั้นตอนไหมคะ
ไม่ค่ะขั้นตอนค่ะก็เซรั่มตัวครีมแล้วก็ตัวกันแดด
เออ อืม
สามอย่างสวยแล้วออกจากบ้านพอแล้วค่ะ
ง่ายๆเลย เออ
ก็สามารถเข้าได้ตลอดเวลาเลยนะรถ
จริงเหรอไม่ไม่ไม่เพราะว่าเราไม่รู้สึกว่าเราใช้จริงอะเราก็เลยรู้สึกว่า
ใช่จริง
เออ
เราก็อยากบอกอะเพราะว่าการบอกคนอะ
อืม
มันไม่ได้ทำให้เราสวยน้อยลงอะ
จ้ะเออ
จริง
อืม
ยิ่งบอกยิ่งบอกคนอื่นเขาสวยด้วยก็จะได้แบบเออสวยไปด้วยกัน
ใช่ เนี่ยหนูอยาก
เออ
เลย แบบเริ่มฝันแล้ว <laughs> สวย
ป๊อก
มันจริง
ขึ้น
นอกจาก
มันคือเรื่อง
จริงๆ
นอกจาก
จริงนะเธอ
เพราะว่า
นอกจากคนข้างนอกที่แบบชื่นชมเราบ่อยๆว่าหน้าเด็กแล้วสามีอะค่ะเวลาที่เจอปัจจุบันก็ยังแบบ
อ่ะมันแน่นอนอยู่แล้ว
เขาบอกเรายังไงบ้าง
เอ
เออ
ถึงเขาไม่ถึงเขาไม่ชมเราก็เราก็จะพูดนำทางให้เขา
อ
ว่า
ชม
ยังไงคะยังไง
เออ ว่า
ย้ำพูดย้ำ
วันนี้ดูดีเนาะ
อ่า
ที่รักวันนี้วันนี้ป๊อกน่ารักจังเลย
อ่า
เขาเรียกเขา
เขาตอบ
เขาเรียกเขายังไงครับพี่ป๊อก
เขาตอบเรียกเขายังไงคะ
เขาก็แบบค่ะสวย
อ่า
แน่นอนมันต้องอย่างนี้ค่ะ
แสดงว่าการหน้าเด็กทำให้สามีหลงอย่างนี้เหรอครับคุณ
พี่ว่า ด้วยด้วยด้วย วาทศิลป์ของเราด้วยล่ะ
อ่า
พูดย้ำ
พูดย้ำๆพูดย้ำๆเราจะไม่ถามว่าที่รักสวยหรือยังอ้วนไหมแบบไม่ไม่วันนี้สวยเนาะ
เออแต่แสดงว่า เออ อ่า
เราชอบเราชอบไหมเวลาสามีอวยเราแบบอวยแบบช่ำๆเลย
เขาไม่อวยอะสิ
เขาไม่อวย
อ่าแต่เขาเห็นด้วยเขาเห็น
เขาไม่อวยเขาเห็นด้วย
ก็คือเราจะเป็นคนนำทางให้เขา
แส
ใช่แต่เราจะนำทาง
แสดงว่าพี่ตั๊กเป็นคนพูดพูดชมอะไรยากนิดนึงใช่ไหมพี่ป๊อก
ไม่ยากค่ะไม่
เออ
ไม่ยากแต่ว่าแต่ว่าเขาจะไม่พูดเขาจะไม่พูด
ไม่พูดเยอะ
เยอะมากกว่านั้น
ก่อน อ่า
จะไม่ shot feel เรา
จะไม่ shot feel แล้วก็จะรู้สึกว่าพอสมมติว่าเราออกจากบ้านเงี้ยเขาก็จะแบบอืมวันนี้สวย
อ่
เอ
เท่านั้นแต่
า
อ
ว่าจะไม่แบบอุ้ยที่รักวันนี้ที่รักสวย
อ๋อไม่ลง
อ่
ที่สุดเลย
detail
ไม่ต้องไม่ไม่ไม่เยอะขนาดนั้นก็จะบอกว่าเออวันนี้ดูดีจังเลยค่ะ
าไม่ฉีดยาเออ อืมซึ่งเราก็ภูมิใจแล้ว
ทำให้ดูจริงใจกว่า
ภูมิใจแล้วเท่านั้นแหละ
แสดง แสดงว่าเราก็สวยสมมงเพราะเราเป็นภรรยาของท่านด็อกเตอร์
ว้า
กดดันนะพอมันมีตำแหน่งขึ้นมามันแบบ
ดูเพิ่งเหิม
เออ
เราดูแบบเราเราดูฉลาดไปด้วยนะ แล้วเวลาไปไหนอ่ะ
ดูเหมือนแบบเรื่องเมียหลวงมันกลับมาเลย
มีมีการด่า
เออ
ใช่มีคนบอกว่าอ้าวพี่ตั๊กเป็นด็อกเตอร์อยู่คนเดียวเหรอไม่ค่ะก็เป็นด็อกเตอร์มีกันดาเช่นกัน
อ้าว
เหมือนปลุกตำนานเมียหลวงฟื้นคืนชีพขึ้นมา
เออ
นิดนึงค่ะนิด
อีกแล้วฮะพี่
มันให้ feel นั้นป่ะรู้สึก
นึง ให้ feel นั้นเหมือนกันจริงๆนะแต่ว่า เมียหลวงเอาเป็นแค่ในบทบาทในละครละกันค่ะ
เออ
เอออันนี้ title
ตัวจริงขอเป็นเมียเดียว
เมียเดียว
เมียเออเลิศ
จะไม่มีโลกใบที่สอง
อ๋อไม่ต้องค่ะ ไม่ต้อง
คือมันต้องวางตัวแบบว่า
เดี๋ยวไม่ถ้าเผื่อเขามีโลกใบที่สองเดี๋ยวจะได้ไปอยู่โลกหน้า
อันนี้อันนี้บอกเลยใช่ไหมคะ
อยู่โลกไม่ไม่หมายถึงให้ใครอยู่โลกหน้าคะ
อันนี้เป็นประโยคบอกเล่า แล้วก็เป็นประโยคคำสั่ง
พี่ป๊อกต้องวางตัวใหม่ไหมคะพี่ป๊อกกับการที่แบบมีแบบสามีเป็นด็อกเตอร์อย่างเงี้ยพี่ป๊อกครับ
อ่านพยายามอ่านหนังสือเยอะขึ้นนะเพราะว่าเราเวลาเราเวลาเราบอกเวลาเวลาใครมาถามอะไรเนี่ยเราจะได้ดูฉลาดสมกับเป็น
อ่าดูทรงภูมิ
ใช่
เออ
เพราะว่าคนก็คาดหวังเหมือนกันว่าเราอาจจะฉลาด
เออ เริ่มอ่านหนังสืออะไรเป็นอันดับแรกครับพี่ป๊อกที่เราเปลี่ยน
ชินจัง
เนี่ยแล้วเอามีมพี่ป๊อกเอามีมเหรอเข้าไป
ยังไงแม่
เรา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 อย่าถามนำให้พี่ต้องถามไปทาง
หลายวีมานะวันเนี้ย
เออ
นั้นสิ
จริงจริงๆมันมันมันพอพอหลายคนพอเราเป็นเมียด็อกเตอร์เสร็จแล้วมันกับข่าวอื่นที่ผ่านมามันจะต้องหยุดไหมอย่างเรื่อง hang out อย่างเรื่องปาร์ตี้เงี้ยหรือว่าต้อง
อุ้ย
อ๋อ
ให้ลืมภาพนั้นไหมหรือว่า
ไม่ต้องค่ะเพราะว่าเราเปลี่ยนตัวเองไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อคือไม่ต้องคาดหวังฉัน
ไม่ต้องค่ะก็สิ่งที่ทำได้ก็คือเราก็กลายเป็นนักดื่มที่มีคุณภาพขึ้น โดยการที่ ถ้าจะดื่มอะไรเงี้ยเราก็ไปศึกษาเพิ่มขึ้นอย่างตอนนี้ก็คือที่ไปเรียนไปเรียนการดื่มไวน์
อ่า
เข้าสังคม
ค่ะ อ่า
วิเคราะห์ การวิเคราะห์ไวน์ว่าเออเราก็ลงลึกไปนะจุดนั้นไป
อ่า อ่า
เออ
เลย
ดื่มเพื่อการเรียนรู้
อันนี้คือเรื่อง
รู้
เป็นการเรียนรู้
อันนี้คือเรื่องจริงเลย
จริงค่ะพี่บ๊อกไปลง
จริง
พี่บ๊อกไปจบคอร์สอ่าไวน์คลาสที่กอร์ดองเบลอมา
อ๋อ
โอ้
เออก็เรียกว่าเพิ่มเติมลงไปอันเก่าไม่ต้องลด
อ๋อ
ใช่ไม่ต้อง
เออ
เออ
ค่ะก็
ถ้าเราจะกระดกแต่เราก็มีความรู้ด้วย
ใช่มีความรู้ในการวิเคราะห์ว่าอันนี้ปีไหนปีไหนมาจากที่ไหนมีแหล่งองุ่นที่ไหนมาใช้สายพันธุ์ไหนแล้วก็
อ่า เออ
หนูจะเอาศาสตร์นี้ไป
เขามา merge กับอะไรบ้าง
จุดประสงค์คืออะไรคะหมายถึงว่า
ทำไมมันต้องจริงจังขนาดนั้นน่ะ
เพราะว่าเราเรียนในสิ่งที่เราชอบ
ถ้าเราชอบแล้วเราก็ทำให้สุด
ใช่เราชอบสิ่งไหนเราเราลงลึกไปที่จุดนั้นเพราะว่าคนเราเนี่ยถ้าเราเรียนในสิ่งที่เราไม่ได้ถนัดหรือว่าเราไม่ชอบเนี่ยมันก็จะได้แค่ผิวเผิน
เออ ค่ะ
แต่ในเมื่อเราเราชอบสิ่งไหนแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราวิเคราะห์แล้วเราก็เป็นคนที่มีคุณภาพในสายนั้นไปเลย
อ่า ค่ะซึ่งแปลว่าพี่ป๊อกชอบดื่ม
คือถ้าเห็น
ชอบดื่มไวน์
<laughs> ก็เลย
ถ้าเห็นดื่มที่ไหนก็คือศึกษาอยู่
อ่าใช่อยู่
ใช่ค่ะศึกษาค่ะ
เออเคยเคยแบบว่า
ศึกษาศึกษาบ่อยจังเลยค่ะ
เออ ตอนนี้คือแบบพอปึ๊บไปแล้วแบบลิ้นรับรสเรารู้เลยใช่ไหมครับว่า
รู้ว่าอันนี้ปี
ใช่
วัตถุดิบ
อะไร
ค่ะใช่ค่ะก็จะเวลาไปตอนนี้ก็จะมีกวนที่เป็นเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันก็จะมานั่งวิเคราะห์ไวน์กันแล้วก็คือจะเล่น
อะไรอย่างงี้เออ จ้ะ
blind test ก็คือเวลาทุกคนเอาเอามาคนละขวดสองขวดแล้วก็จะห่อห่อกระดาษไว้แล้วก็ชิมแล้วก็จะมานั่งวิเคราะห์กันว่าเป็นไวน์จากที่ไหน
อ่า อ่า อ่า
เป็นไวน์อะไร
เออ
หนักอ่านานไหมวินเทจไหมหรืออะไรอย่างนั้นแล้วก็
ค่ะ เออ
พอก็ได้ความภาคภูมิใจกันไป
เป็น expert แล้วแล้ว
พยายามค่ะแต่ยังแต่ยังไม่
จริงๆพอพอพอเราเรียนศึกษาอย่างนี้เราอยากไปต่อยอดอะไรไหมหมายถึงว่า
มาจริงๆอยากอยากให้มันให้มันเคี่ยว
กว่านี้
เยอะกว่านี้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ที่เรียนมันเกินแค่
วันนี้
เบื้องต้นเท่านั้นแต่ว่าคนที่เขายังเก่งก็จะมีแบบเลเวลสาม
อ่า
สี่ ห้าไปของเรายังแค่อ่าอนุบาลอยู่
สามีสนับสนุนใช่ไหมคะ
สนับสนุนค่ะ
ในอนาคตก็ต้องมีห้องเก็บไวน์ที่อุณหภูมิอย่าง
เออมีมี
ใช
จริงจัง
แล้ว
่ยังไม่มีค่ะแต่ว่า
มีแล้วอ๋อ
เออ
ถ้าอย่างนั้นมันก็คงต้องเก็บค่อนข้างเยอะ
มีตำนานอะไรใหม่ๆระหว่างเรียนรู้บ้างไหมครับพี่ปองมีตำนานอะไรใหม่ๆระหว่างเรียนรู้ที่แบบเล่าสู่กันฟังได้บ้างไหมครับ
มันอ่าออกสื่อไม่ได้ ขอขอเก็บไว้เป็นความลับ
นิดนึงเลยอ๋อ
หลังไมค์อย่างเงี้ยเหรอ
นิดนึง